สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ผมเชื่อแน่ว่าทุกท่านเห็นด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องว่า เราจะมีสันติสุขในจิตใจได้ยังไงท่ามกลางโลกที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยความวิตกกังวลครับ ในยุคแห่งความกระวนกระวายเราทุกคน ล้วนเผชิญกับสถานการณ์ หลายอย่างครับ เรารำคาญเราฉุนเฉียวเราโกรธ เรารู้สึกไม่พอใจ และความรำคาญฉุนเฉียวสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันปล้นเอาความสุขสงบของเราไปจากใจของเรา พี่น้องรู้สึกไหมครับ บางครั้งเราตื่นขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกว่าวันนี้ไม่มีความสุขเลย เพราะว่าเราตึงเครียดและเราเป็นห่วงกังวล ความตึงเครียดก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราได้ตามที่ผมได้เรียนมาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ และความตึงเครียด ก็ เป็นสาเหตุของโรคหัวใจวายโรคความดันโลหิตสูง พี่น้องครับ ผมอยากจะบอกว่าความตึงเครียดส่วนมากที่เราประสบโดยพื้นฐานแล้วเป็นผลมาจากความขัดแย้งที่ไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ถ้าสมมติว่าเราโต้เถียงกับใครในที่ทำงานเราไม่เห็นด้วย เราก็เครียดจนกว่าเราจะไปหาเวลาระบายความในใจความเครียดของเราออกมา และนอกจากนี้นะครับปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข มันก็สร้างความตึงเครียดในชีวิตของเรา หลายๆครั้งเราต้องตัดสินใจ หลายๆครั้งเรื่องใหญ่ๆที่เข้ามาหลายๆครั้งปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมาย หลายๆครั้งเรามีวิกฤตที่เข้ามา แต่ดูเหมือนว่า เราตัดสินใจไม่ได้สักทีจะเลือกไปซ้ายก็ไม่ได้จะเลือกไปขวาก็ไม่ได้ เราควรจะทำอย่างไรให้ดีที่สุดใน เรื่องนั้นๆ แน่นอนครับ ต้องอาศัยกำลังที่มาจากพระเจ้า ต้องอาศัยประสบการณ์ ที่พระเจ้าให้กับเรา ต้องอาศัยมุมมองทัศนคติ แบบพระคัมภีร์เราจึงจะแน่ใจได้ว่าการตัดสินใจในเรื่องต่างๆในหลายๆเรื่อง เรายังตัดสินใจได้ถูกอยู่ เราต้องอธิษฐานทูลขอการทรงนำ ของพระเจ้าที่จะทำให้เราเข้าใจการทรงนำและพระทัยของพระเจ้าพี่น้องครับในวันนี้จะขอนำชีวิตของโมเสสครับที่ได้มีชื่อว่าบุรุษผู้มีสันติสุขภายในมาแบ่งปันให้กับพี่น้องฟังครับ อย่าลืมครับว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงในพระคัมภีร์ เขาได้เรียนรู้เขาได้เผชิญกับปัญหาพื้นฐานของชีวิต มาก่อนเราครับ และสิ่งต่างที่เกิดขึ้นนั้นส่งผล ให้ท่านเหล่านี้เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่สำคัญครับว่าจะมีความสุข จะมีสันติสุขภายในจิตใจได้อย่างไร ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดนะครับ มีบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ อยู่ในหอเกียรติยศหรือ Hall of Fame ของพระเจ้า บุรุษแห่งความเชื่อผู้นี้เองนะครับก็คือโมเสสนั้นถูกกล่าวถึงมากกว่าคนอื่นๆพี่น้องครับลองคิดดูนะครับว่าภารกิจอันหนักอึ้ง ที่พระเจ้าได้มอบและเรียกให้กับโมเสส มอบให้โมเสสและเรียกโมเสสครับ ว่า จงนำประชากรของเราออกจากอียิปต์ ถ้ามีใครคนหนึ่งที่จะมีสิทธิ์วิตกกังวลตึงเครียดได้มากที่สุดคนคนนั้นก็น่าจะเป็นโมเสสแหละครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดความขัดแย้ง กษัตริย์ฟาโรห์แห่งอียิปต์ ประกาศว่าเด็กชายฮีบรูเกิดใหม่ทุกคนในดินแดนอียิปต์นั้นจะต้องถูกประหาร พี่น้องลองคิดดูนะครับ เกิดมาก็เครียดแล้วนะครับก่อนเกิดก็เครียดอีก แต่โดยความเชื่อครับโดยความเชื่อของพ่อแม่โมเสสนั้นซ่อนเขาไว้ถึงสามเดือนหลังจากคลอด ก่อนเกิดนะครับ ยังไม่เกิดเลยนะครับยังไม่เกิดมาก่อนที่จะเกิดในโลกนี้ โมเสสนั้นก็สร้างความเครียดให้กับพ่อแม่แล้ว เมื่อเกิดมาแล้วพ่อแม่ยิ่งเครียดหนักครับ พ่อแม่ของของเขานั้น ซ่อนไว้ สามเดือน เพราะอะไรครับเพราะว่าเนื่องจากเห็นว่าโมเสสนั้นแตกต่างจากเด็กคนอื่นทั่วๆไป และด้วยความเชื่อ ก็ทำให้ท่านทั้งสองเอาชนะความกลัวความเครียด ความกังวล จริงอยู่ครับความกังวลนั้นไม่หายไป แต่ความกล้าหาญ และความไม่กลัวคำสั่งของกษัตริย์ฟาโรห์แห่งอียิปต์ ที่สามารถสั่งเป็นสั่งตายได้ภายในไม่กี่วินาที แต่ด้วยการทรงนำของพระเจ้าพี่น้องครับ ในที่สุดแล้วด้วยสถานการณ์ที่แปลกประหลาดอัศจรรย์โมเสสก็ถูกธิดาฟาโรห์ค้นพบและรับไปเลี้ยงดู ถึงกระนั้นก็ตามครับด้วยความเชื่อโมเสสเติบโตขึ้นก็ปฏิเสธฐานะที่เป็นโอรสของธิดาฟาโรห์ท่านเลือกที่จะถูกข่มเหงร่วมกับประชากรของพระเจ้า แทนการเริงสำราญเพียงชั่วคราวในบาป ท่านถือว่าการยอมเสื่อมเสีย การยอมสละ ความสุขภายนอกเพื่อพระเจ้า เพื่อการเชื่อฟังพระเจ้าล้ำค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติใดๆของอียิปต์ยิ่งกว่าสถานภาพตำแหน่งของตัวเอง ท่านมองไปข้างหน้า ท่านเห็น บำเหน็จของท่าน โดยความเชื่อ ท่านออกจากอียิปต์โดยไม่กลัวพระพิโรธของกษัตริย์ฟาโรห์เลย พี่น้องครับผมจะอ่านพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดให้พี่น้องฟังนะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เพราะความเชื่อเมื่อโมเสสโตแล้วท่านไม่ยอมให้ใครเรียกท่านว่าเป็นบุตรของธิดากษัตริย์ฟาโรห์ ท่านเลือกการร่วมทุกข์กับชนชาติของพระเจ้า แทนการเริงสำราญในความชั่ว ท่านถือว่าการอดทนต่อความอัปยศเพื่อพระคริสต์ประเสริฐกว่าสมบัติของประเทศอียิปต์เพราะท่านหวังบำเหน็จที่จะได้รับนั้น เพราะความเชื่อท่านได้ออกจากประเทศอียิปต์โดยไม่ได้เกรงกลัวความกริ้วของกษัตริย์เพราะท่านมั่นใจประหนึ่งได้เห็นพระองค์ผู้ไม่ทรงปรากฏ แก่ตาเพราะความเชื่อท่านได้ถือเทศกาลปัสกา และพิธีประพรมเลือด เพื่อไม่ให้องค์เพชฌฆาตผู้ประหารบุตรหัวปีมาถูกต้องพวกอิสราเอลได้ พี่น้องครับนั่นคือชีวิตของโมเสสที่ได้ถูกบันทึกไว้ใน Hall of Fame หอเกียรติยศ ของบรรพชนแห่งความเชื่อ และนี่คือนิมิตของโมเสสที่จะนำคนฮีบรู หรือคนอิสราเอลสองล้านคน ออกจากอียิปต์ข้ามทะเลทราย แล้วเข้าสู่ดินแดนใหม่ที่เรียกว่าดินแดนแห่งพันธสัญญา ซึ่งก็คือแผ่นดินคานาอันพี่น้องครับนี่คือความทะเยอทะยาน เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ ที่มาจากพระเจ้า นิมิตที่พระเจ้าให้กับโมเสส แต่เกือบตลอดเวลาครับที่โมเสสนำประชาชนอิสราเอลประชาชนก็บ่นต่อว่าประชาชนก็โต้เถียง ต่อสู้ ไม่ยอมรับภาวะผู้นำของท่าน เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อประสบกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ เมื่อคิดถึงแต่ตัวเองฝ่ายเดียว แน่นอนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการบ่นต่อว่าต่อรองต่อสู้ โต้เถียง เราเห็นว่าประชาชนอิสราเอลไม่มีความเชื่อพอที่จะเข้าไปในแผ่นดินพันธสัญญาได้ แน่นอนครับรุ่นที่ออกมาจากอียิปต์นั้น ไม่มีใครสักคนเดียว ที่จะเข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญา เขาจะต้องใช้เวลาวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปี เมื่อพวกผู้ใหญ่รุ่นแรกทั้งหมดที่ออกมาจากอียิปต์เสียชีวิตไปหมดแล้ว ลูกๆของพวกเขา ก็ได้รับอนุญาตให้เข้าแผ่นดินพันธสัญญาได้ รวมทั้งโมเสสด้วยครับ โมเสสต้องตายก่อนที่เขาจะได้เห็นนิมิตหรือความฝันของตัวเองเป็นจริง มาถึงตรงนี้นะครับทุกท่านครับ โมเสสมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ โมเสสมีสิทธิ์ที่จะวิตกกังวล แต่พระคัมภีร์บอกว่าเขา เป็นคนอ่อนโยน คำว่า อ่อนโยนนั้น ไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอนะครับ อ่อนโยนนั้นก็คือ ความอ่อนสุภาพว่าง่าย ถึงแม้ว่านี่มักจะเป็นความคิดแรก ที่ คนที่อ่อนสุภาพนั้น จะดูเหมือนคนอ่อนแอ แต่ตรงกันข้ามนะครับ ความอ่อนโยน หรืออ่อนสุภาพว่าง่ายนั้นเป็นท่าทีของความมั่นใจเงียบๆและนี่คือการแสดงออกของความสงบภายใน พี่น้องครับเมื่อผมได้ เรียนรู้เรื่องนี้ต้องกลับมาดูตัวเองครับหลายครั้ง ชีวิตของพวกเราขาดความสงบ และสันติสุขภายใน และไม่สามารถที่จะแสดงออกเป็นความอ่อนสุภาพว่าง่ายเป็นความอ่อนโยน แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเราอ่อนแอครับ ผมอยากจะจบในวันนี้ ด้วยประโยคนี้นะครับ ความอ่อนโยนเป็นท่าทีของความมั่นใจเงียบๆของความสงบภายในและสันติสุขในจิตใจครับ ความอ่อนโยนเป็นท่าทีของความมั่นใจเงียบๆของความ สงบภายใน สันติสุข ในจิตใจ นั่นแสดงว่า คนที่มีความสงบภายใน คนที่มีสันติสุขในจิตใจ เขาจะมีการแสดงออก ด้วยความอ่อนสุภาพ ความอ่อนโยน ซึ่งเป็นท่าทีแห่งความมั่นใจ ของคนที่มีสันติสุขภายในครับพี่น้องครับเรามีไหมครับ หรือว่าเราเดือดง่าย เราถูกยั่วยุด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เรื่องโง่โง่เรื่องสัพเพเหระเรื่องไม่เป็นเรื่องเราก็ถูกกระตุ้นให้โกรธ โออาจจะถูกใครบางคนขโมยหรือปล้นเอาความสุขในจิตใจของเราไปหรือเราอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายตัวเองโดยการขโมยหรือโยนทิ้งความสุขที่เรามีอยู่นั่นไปอย่างน่าเสียดายเสียใจที่สุด ขอพระเจ้าทรงนำทุกท่านครับให้ได้มีความสุขภายในอย่างแท้จริง โปรดอย่าลืมว่าความสุขภายในจิตใจนั้นมาจากพระเจ้าครับอาเมน